เจ็ดสิบห้า ปัญญาญาณ ที่จริงศาสตร์ทุกศาสตร์ที่พวกคุณต้องรู้ มันคือเรื่องเดียวกัน เพียงแต่สิ่งที่พวกคุณเคยรู้มานั้น มันรู้กันเป็นส่วนๆ รู้แค่ผิวๆ ไม่สามารถรู้แบบกว้าง และไม่สามารถรู้แบบลึกได้ ความรู้ต่างๆ มันจึงไม่เชื่อมโยง เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อคุณฝึกฝนทักษะ การมองทุกสรรพสิ่งด้วยความไม่บิดเบือนใดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันฝึกทักษะการอยู่กับการกระทำในทุกย่างก้าวของชีวิตไปเรื่อยๆ พลังอำนาจทางความคิดของคุณก็จะมีอานุภาพที่เข้มข้น ทะลุทะลวงได้เองอย่างที่คุณก็ต้องแปลกใจ กระบวนการนี้พวกคุณจะเรียกมันว่าปัญญาญาณ เมื่อไหร่ที่คุณมีความประสงค์จะรู้อะไร เพียงแค่คุณส่งความต้องการออกไป วิธีการนี้จะพูดแบบง่ายๆก็คือ การตั้งคำถามนั่นเอง เมื่อไหร่ที่คุณตั้งคำถาม มันจะเป็นการส่งกระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ออกมาจากสมองของคุณ ยิ่งถ้าคุณมีความพร้อม ในข้อหนึ่ง สอง สามมากเท่าใด คุณก็จะยิ่งสามารถส่งคำถามไปได้กว้าง และไกลมากเท่านั้น ในทางกลับกัน ในเวลาที่มีคนส่งความคิดมาถึงคุณ ยิ่งคุณมีชั้นของการบิดเบือนข้อมูล ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ คือเรื่องอารมณ์และความรู้สึก เบาบางมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสามารถได้รับข้อมูลได้ละเอียดลึกซึ้งมากเท่านั้น อย่าว่าแต่จากคนรอบข้างเลย แม้จากสุดขอบจักรวาล คุณก็ยังสามารถรับได้ และเมื่อไหร่ที่คุณประกอบพร้อม ด้วยคุณสมบัติทางปัญญาญาณ คุณก็จะสามารถพัฒนาในขั้นถัดไปได้ ผลของการขจัดการบิดเบือน ด้านการรับสารนี้ นอกจากจะทำให้เราสามารถเข้าถึงความเป็นอัจฉริยภาพทางปัญญาได้แล้ว ยังส่งผลให้สามารถคิดและตัดสินใจ กระทำต่อทุกสถานการณ์ที่จะมาเป็นเงื่อนไขในชีวิตได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ ไม่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดล่วงเกินกัน ไม่เกิดภารกรรมใดๆ จนท้ายที่สุด ดวงจิตวิญญาณของเราก็จะไร้ซึ่งน้ำหนักมวล แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะที่พวกคุณมักเรียกว่าบริสุทธิ์หรือว่าง มันไม่ใช่ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรภาวนานะ อย่าเข้าใจผิด เพราะนั่นเป็นเพียงความว่างที่เกิดจากการปิดกั้นแบบชั่วคราว มันยังไม่เกิดความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคือวิญญาณของเราจะต้องเผชิญกับเงื่อนไข และสามารถจัดการกับเงื่อนไขนั้นๆ ได้อย่างปราศจากอานุภาพกรรมใดๆต่างหาก คุณต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การหายใจลึกและยาว ให้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณสามารถเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำได้เลย ไม่ต้องรออะไร และยิ่งถ้าคุณสามารถทำมันได้โดยที่คุณยังพูด คิดหรือทำอะไรต่อมีอะไร ไปพร้อมๆกันด้วยแล้วล่ะก็ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ธรรมชาติของดวงจิตของเราทุกคนถูกออกแบบมาให้สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่เราต้องกำหนดอะไรไว้เป็นแกนกลางสักอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมได้กำหนดให้คุณยึดหลักพลังชีวิตของคุณไว้เป็นแกนกลาง ลมหายใจที่กำลังม้วนตัวเข้าไปในร่างกายของคุณ มันเป็นสิ่งเดียวที่แสดงออกถึงความมีชีวิต และชีวิตนี่เอง คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรูปธรรมและนามธรรม หรือร่างกายกับจิตวิญญาณ เรามีสภาวะการเป็นสองสิ่งในเวลาเดียวกัน การที่เราใช้ความรู้สึกแห่งการมีชีวิตเป็นแกนกลาง ก็จะทำให้เรารำลึกได้เสมอ ว่าเรามีตัวเราอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกคุณทุกคน บนดาวโลกไกอา ทุกคนไม่เคยรู้ตัวเองกันเลย คุณเอาความคิดของคุณไปผูกอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า และปล่อยให้สถานการณ์เหล่านั้นกำหนดการกระทำของคุณอยู่ตลอดเวลา เช่นมีใครมาด่าว่าคุณ คุณก็โกรธทันที นี่แสดงให้เห็นว่าพวกคุณนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อม มากกว่าที่จะเป็นตัวของตัวเอง พวกคุณถูกสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอก กำหนดให้ทำโน่นทำนี่ คิดโน่นคิดนี่ รู้สึกโน่นรู้สึกนี่อยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาใดเลย ที่พวกคุณจะรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นการที่คุณกำหนดให้กายและลมหายใจที่มันกำลังม้วนตัว เข้าออกให้ลึกและยาวนั้น มันเป็นการรำลึกให้ได้ว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง เหมือนกับการที่ผมไปนั่งฝึกสมาธิที่โลกของผมเลยครับ การฝึกลมหายใจเข้าออก ผมพูดเสริม มันมีความผิดพลาดอยู่สองประการ ในสิ่งที่พวกคุณทำกันคือ หนึ่ง คุณไม่รู้ว่าคุณทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ดังที่ผมได้อธิบายไปแล้วในช่วงต้น และสอง เวลาที่คุณทำมัน คุณไม่ได้ทำแบบเป็นธรรมชาติ คือคุณไม่ได้ฝึกทำมันในชีวิตประจำวัน ทำทุกขณะจิตที่พูดคิดปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง พวกคุณใช้การหลบไปอยู่ ในที่ที่ไม่มีใครรบกวน ในการนั่งหลับตาสงบอยู่คนเดียว ซึ่งวิธีการแบบนี้มีผลเสียมากกว่าผลดี ผลดีคือคุณสามารถจดจ่อกับการกำหนดลมหายใจได้ง่าย แต่ผลเสียคือคุณจะไม่ทำมันอีก หลังจากที่คุณเดินออกมาจากสถานที่แห่งนั้น และยิ่งถ้าคุณไม่เข้าใจกระบวนการในข้อหนึ่ง คือจะเอาการจดจ่อกับลมหายใจนี้ไปทำอะไรด้วยแล้ว แล้วก็สภาวะทางความรู้สึกและทางอารมณ์ของคุณจะยิ่งพลุ่งพล่านเป็นสองเท่า เพราะระหว่างที่คุณอยู่ในความสงบสงัด ปราศจากสิ่งรบกวนอยู่นั้น คุณเหมือนได้รับการพักผ่อนทางจิต การพักผ่อนหรือการหยุดพัก ย่อมเกิดความสบาย จนบางครั้งเกิดเป็นปิติสุข และเมื่อเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมา เวลาที่คุณออกไปเจอกับสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์ ในชีวิตประจำวัน คุณก็จะยิ่งมีความรู้สึกและอารมณ์มากกว่าคนอื่นๆ ที่ไม่ได้ทำวิธีแบบนี้เป็นสองเท่า ถ้าคุณโกรธ คุณจะโกรธมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า ถ้าคุณหงุดหงิด คุณจะหงุดหงิดมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า ท่านรู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านพูดนี้ มันขัดกับหลักการศาสนาของผมเป็นอย่างมาก นี่ถ้าผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง เขาต้องบอกว่าผมเป็นพวกนอกรีต มารศาสนาแน่นอนเลยครับ ผมท้วง ผมพูดความจริงครับ ความจริงมันมีเหตุมีผล มีที่มาที่ไปของมันอยู่ มันลึกซึ้งและกลมกลืนกับทุกสิ่ง และที่สำคัญ มันไม่เคยเป็นปรปักษ์กับสิ่งใด ความรู้นี้มีมานานมากแล้ว ความรู้นี้เป็นกฎเกณฑ์ที่คนทั้งจักรวาลใช้ เป็นแนวทางมานานแล้ว คนบนโลกของคุณเพียงหยิบมือเดียว ไม่อาจมาชี้ว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิดจากมุมมองของตัวเอง การทำสมาธิคือวิธีการที่เป็นคำสอนของมหาบุรุษบนโลกของผม ท่านคือพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเรากำลังดูหมิ่นคำสอนของท่านด้วย ผมย้ำ คำสอนของท่านนั้นถูกต้องทุกประการ แต่ที่ไม่ถูกคือคนเอามาสอนต่อต่างหาก อาจจะเป็นเพราะความไม่รู้ หรือรู้มาไม่หมด แล้วก็นำมาสอนสืบต่อกันมา เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า จึงยึดถือว่าเป็นคำสอนของท่าน แต่เท่าที่ผมดูนะครับ พวกคุณบนโลกมักยึดเอา เฉพาะสิ่งที่ถูกจริตกับความต้องการของตัวเองมายึดถือ และที่สำคัญที่สุดคือ จริตที่สามารถนำเอาไปสร้างอำนาจแห่งการพึ่งพาสถาบันเท่านั้น ผู้นำจิตวิญญาณของคุณจึงเลือกเอาเฉพาะบางอย่างมาทำให้เกิดเป็นกรรมวิธี ก่อให้เกิดระเบียบแบบแผนที่ส่งต่อให้พวกคุณยึดถือ และแน่นอนที่สุด สิ่งเหล่านี้ต้องถูกบิดเบือน ถ้าคุณคิดว่าจะยึดถือคำสอนของศาสดาของคุณ สิ่งที่ท่านห้ามทำไมพวกคุณยังทำกัน เช่นการห้ามสร้างรูปเหมือนแทนตัวตนของท่าน ผู้เป็นนักบวชห้ามใช้เงิน ห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้าง ถาวรวัตถุวัดวาอารามต่างๆ ห้ามฆ่าสัตว์ ซึ่งต้องรวมถึงการห้ามกินเนื้อสัตว์ โดยอัตโนมัติด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ คือสิ่งที่ท่านห้ามไว้ สำหรับผู้ที่จะทำหน้าที่สืบทอดคำสอนของท่าน แต่คุณเห็นว่าพวกเขาเพิกเฉยต่อคำสอนเหล่านี้ น่าจะเรียกว่าคำสั่งมากกว่านะ เพราะว่ามีคำว่าห้าม และนี่คือการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกคุณเลือกทำเฉพาะในสิ่งที่เอื้อต่อความต้องการของตัวเองเท่านั้น ในสายตาของผม การละเมิดในข้อห้ามนี้ต่างหากที่เป็นการดูหมิ่น ผมพูดในสิ่งที่เป็นความรู้ เป็นเรื่องที่คุณควรรู้ ผมอธิบายที่มาที่ไป อธิบายหลักที่สืบเนื่องกัน คุณสามารถพิสูจน์มันด้วยประสบการณ์และสมองของคุณเอง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ผมกำลังทำเหมือนที่พระพุทธเจ้าของคุณทำ คือการทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องพึ่งพาพิธีกรรม ไม่ต้องพึ่งพาสถาบัน คุณสามารถใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเอง เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เอง จัดการทุกอย่างได้เอง บริสุทธิ์ได้เอง หลุดพ้นออกจากห้องเครื่องแห่งจักรวาลได้เอง ซึ่งในความเป็นจริงมันก็ต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้น ใครก็ตามที่มาอ้างว่าไปกับเขา เขาจะพาไปนั้น ขอให้คุณคิดไว้เลยว่า เขาโกหก การที่คุณเชื่อใครบางคน ศรัทธาใครบางคน แล้วหวังว่าหากศรัทธาเขา แล้วจะทำให้คุณพ้นออกมาได้นั้น ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทาง ห้องเครื่องแห่งนี้ ไม่มีใครพาใครออกมาได้ ทุกคนต้องพยายามทำด้วยตัวเองเท่านั้น และการทำเท่านั้นที่สามารถพาคุณเข้าสู่สภาวะแห่งการพ้นจากห้องเครื่องนี้ การทำไม่ได้หมายถึงการไปนั่งหลับตาอยู่เฉยๆ ไม่ใช่แค่การทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แต่ไร้การปฏิสัมพันธ์ใดๆกับใคร สิ่งนั้นไม่ได้เรียกว่าการทำหรือการปฏิบัติ ท่านรุทรครับ ผมคิดว่าถ้ามันทำให้ผมสามารถเข้าใจภาษาจิตได้แค่นั้น ผมก็พอใจแล้วครับ ผมอธิบายเพื่อความเป็นเอกภาพของความรู้ ความรู้ที่ดีควรอธิบายได้ทุกมิติ ที่ผมพูดให้คุณฟังนี้ มันมีผลที่สืบเนื่องกัน ถ้าคุณสามารถเข้าใจภาษาจิต คุณก็สามารถเข้าถึงองค์ความรู้จากที่ไหนก็ได้ องค์ความรู้เหล่านั้นก็จะบอกกับคุณว่า คุณควรจะทำหรือไม่ควรทำสิ่งใด เมื่อคุณเจอกับสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์ เมื่อคุณทำสิ่งใด โดยไม่เกิดความผิดพลาด ไม่เผลอไปก้าวล่วงผู้ใด คุณก็มีโอกาสที่จะปลดเปลื้องพันธนาการแห่งกรรมได้ ท้ายที่สุดจิตวิญญาณของคุณก็จะเป็นอิสระ เออ ผมทำท่าเหมือนจะถามอะไรสักอย่าง เอาล่ะ ต่อไปนี้ขอให้คุณกำหนดสิ่งนี้ให้ได้ตลอดเวลาในยามตื่น ทุกๆขณะที่เราคุยกัน ทุกๆขณะที่กิน เดิน นั่งก็แล้วกัน ท่านรุทรพูดขัดจังหวะขึ้น คล้ายกับสั่งการ ครับ ผมจะทำตามครับ